รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับ
ออฟฟิโทไซซิส
ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรทราบ เพราะถ้าเป็นแล้วจะได้รับความทรมานจากอาการที่เป็นพอสมควร และโรคชนิดนี้ยังเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆได้นั่นเองครับ ฉะนั้นเราควรทราบข้อมูลเพื่อเป็นการป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากโรคชนิดนี้นั่นเองครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมากับหมอเลย พยาธิใบไม้ตับในประเทศไทย จากผลการรายงานการศึกษา สถานการณ์โรคพยาธิใบไม้ตับของประเทศไทย พบโรคพยาธิใบไม้ตับและผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบร้อยละ สิบหกจุดห้า รองลงมาคือภาคเหนือ พบร้อยละ สิบ ภาคกลาง พบร้อยละ หนึ่งจุดสาม และน้อยมาก ทางภาคใต้ พบร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง จากรายงานการคาดการณ์จะมีผู้ป่วยไม่ต่ำกว่า เจ็ด ล้านคน จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ที่จะมีผู้ติดเชื้อจากพยาธิใบไม้ตับเพิ่มมากขึ้นจากเดิม โดยเฉพาะจังหวัดนครพนมที่พบผู้ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับสูงที่สุดของประเทศคือร้อยละ ห้าสิบจุดแปด และมีความเป็นไปได้สูงที่จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีตามมา พยาธิใบไม้ตับชนิดต่างๆ โรคพยาธิใบไม้ตับเกิดจากการติดเชื้อพยาธิปรสิตชนิดหนึ่งชื่อพยาธิใบไม้ตับ liver fluke พยาธิใบไม้ตับเป็นพยาธิที่พบในท่อน้ำดีของตับ และอาจพบได้ในท่อน้ำดีที่อยู่นอกตับและในถุงน้ำดี มีคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นรังโรคหรือ host นั่นเอง พยาธิใบไม้ตับมีหลายชนิด แต่ชนิดที่พบบ่อยมี สาม ชนิดก็คือ หนึ่ง Opisthorchis viverrini สอง Opisthorchis felineus สาม Clonorchis sinensis พยาธิใบไม้ตับชนิด Opisthorchis viverrini พบในประเทศไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม พยาธิใบไม้ตับชนิด Opisthorchis felineus พบในประเทศรัสเซีย ยูเครน และคาซัคสถาน พยาธิใบไม้ตับชนิด Clonorchis sinensis พบในประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน และบางส่วนของรัสเซีย และตอนบนของเวียดนาม พยาธิใบไม้ตับมีลักษณะอย่างไร พยาธิใบไม้ตับที่พบในประเทศไทยคือ Opisthorchis viverrini จะมีลักษณะรูปร่างแบนราบคล้ายใบไม้กว้างประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร ยาวประมาณ ห้าถึงสิบจุดห้า มิลลิเมตร มีสีคล้ายเลือดจางๆ ภายในตัวมีระบบสืบพันธุ์ทั้งเพศผู้และเพศเมีย พยาธิใบไม้ตับหนึ่งตัวสามารถออกไข่ได้ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน ฟองต่อวัน พยาธิใบไม้ตับสามารถอาศัยในท่อน้ำดีของคนได้นานถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี วงจรชีวิตของพยาธิใบไม้ตับ หนึ่ง พยาธิใบไม้ตับตัวเต็มวัยจะอาศัยอยู่ในท่อทางเดินน้ำดีของคน หลังจากฝังตัวเต็มวัยผสมพันธุ์กันแล้วจะผลิตไข่ออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งไข่ที่พยาธิผลิตออกมาจะปะปนมากับน้ำดีและลงสู่ลำไส้เล็ก สอง และออกสู่ภายนอกร่างกายโดยการถ่ายอุจจาระ โดยเฉพาะการไม่ถ่ายอุจจาระในส้วม จึงมีโอกาสทำให้ไข่พยาธิลงสู่แหล่งน้ำจากการชะของน้ำฝน สาม เมื่อลงสู่แหล่งน้ำแล้ว ไข่พยาธิจะถูกหอยไชกินเข้าไป และจะเจริญเติบโตพัฒนาเป็นตัวอ่อนระยะต่างๆ หลังจากนั้นก็จะไชออกจากหอย แล้วว่ายน้ำเพื่อเข้าไปอาศัยอยู่ในปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด สี่ โดยการไชเข้าไปสู่ชั้นผิวหนัง และกล้ามเนื้อของปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด เช่น ปลาตะเพียน ปลาแก้มช้ำ ปลาซิว ปลากระมัง ปลาสูบขีด ปลาสูบจุด และจะมีการพัฒนาการขั้นต่อไป ห้า จะพัฒนาการเจริญเติบโตเป็นพยาธิตัวอ่อนระยะหนึ่งที่เป็นระยะติดต่อที่มีการสร้างผนังหุ้มตัวอ่อนของพยาธิเอาไว้ หก เมื่อคนนำปลาที่มีตัวอ่อนของพยาธิมาบริโภคโดยไม่ทำให้สุกเสียก่อน ก็จะได้รับตัวอ่อนพยาธิระยะติดต่อเข้าไป และเมื่อตัวอ่อนของพยาธิลงไปสู่ระบบทางเดินอาหารของคน น้ำย่อยในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กจะย่อยเนื้อปลาและผนังหุ้มตัวอ่อนของพยาธิทำให้ตัวอ่อนของพยาธิพยายามออกมาและเข้าไปในระบบท่อน้ำดี และเจริญเติบโตเป็นพยาธิตัวเต็มวัยต่อไป โดยทั้งนี้พยาธิใบไม้ตับเมื่ออาศัยคนแล้วจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนขึ้นเองได้ นอกจากการรับตัวอ่อนเพิ่มเข้าไป โดยการกินปลาดิบ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคพยาธิใบไม้ตับ ประชาชนทุกเพศทุกวัย และทุกอาชีพสามารถเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับได้ โดยเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคและวิถีชีวิตของประชาชนที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะกลุ่มประชาชนที่ชอบรับประทานอาหารประเภทปลาที่มีการปรุงแบบดิบๆและดิบๆสุกๆ เช่นอาหารจำพวก ก้อยปลาดิบ ลาบปลาดิบ ส้มปลาดิบ ปลาจ่อมดิบ และส้มตำปลาร้าดิบเป็นต้น ลักษณะอาการของโรคพยาธิใบไม้ตับและผลกระทบที่ตามมา หนึ่ง ในระยะแรกที่ติดโรค คนจะได้รับตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับ จากการกินอาหารที่ทำจากปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด โดยปรุงแบบดิบๆหรือดิบๆสุกๆ ตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับจะเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหาร แล้วไปอาศัยอยู่ในท่อน้ำดีของคน โดยในระยะแรกหรือเริ่มกินใหม่ๆ จะยังมีจำนวนพยาธิใบไม้ตับที่อาศัยอยู่ในท่อน้ำดีเพียงเล็กน้อย อาการของระยะแรกที่ติดโรคจะไม่มีอาการ และพยาธิใบไม้ตับยังมีปริมาณไม่มาก รวมทั้งเนื้อตับหรือมีการอักเสบเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ผู้ป่วยจะไม่มีอาการใดๆ สอง ระยะที่เริ่มปรากฏอาการ จะมีพยาธิใบไม้ตับจำนวนมากในท่อน้ำดี เนื่องจากการได้รับตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับ จากการกินอาหารที่ทำจากปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด โดยปรุงแบบดิบๆหรือดิบๆสุกๆเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และจะสร้างความเสียหายมากกับผู้ป่วย อาการของระยะที่เริ่มปรากฏอาการ คนที่เริ่มมีพยาธิใบไม้ตับมากขึ้น จะมีอาการดังนี้ ปวดท้อง ท้องอืด เบื่ออาหาร อาจท้องเสียเรื้อรัง หรือท้องเสียสลับท้องผูก ระยะที่มีอาการท่อน้ำดี ถุงน้ำดีอักเสบ และอาการดีซ่าน เนื่องจากการได้รับตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับจากการกินอาหารที่ทำจากปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด โดยปรุงแบบดิบๆ หรือดิบๆสุกๆ โดยการกินมากขึ้นกว่าเดิมจากที่กิน ทำให้มีจำนวนของพยาธิมากขึ้น ส่งผลกระทบสร้างความเสียหายให้กับท่อน้ำดี และเกิดการอักเสบของท่อน้ำดี อาการของระยะที่มีอาการท่อน้ำดีอักเสบ และอาการดีซ่าน เมื่อโรคเป็นมากขึ้น ผู้ป่วยจะมีอาการปวดท้องด้านขวาบนเพิ่มมากขึ้น แน่นท้องจากตับโตมากขึ้น มีตัวตาเหลืองจากมีการอุดกั้นของท่อน้ำดี สี่ ระยะรุนแรง และมีโรคแทรก เป็นระยะที่ผู้ติดเชื้อมีอาการท่อน้ำดีอุดตันถาวร มีภาวะดีซ่านมากขึ้น เนื่องจากการได้รับตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับจากการกินอาหารที่ทำจากปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด โดยปรุงแบบดิบๆ หรือดิบๆสุกๆ บ่อยมาก ทำให้เกิดการสะสมของพยาธิ จำนวนพยาธิใบไม้ตับมากขึ้น เกิดการอุดกั้นของท่อน้ำดี ทำให้เกิดการอักเสบของท่อน้ำดี และมีการสร้างเซลล์ใหม่ของท่อน้ำดีบ่อยครั้ง จนทำให้กลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีตามมา อาการของระยะรุนแรงและมีโรคแทรก ผู้ป่วยจะมีอาการตับโต มีไข้สูง ผอมซีด เบื่ออาหารมากขึ้น มีน้ำในช่องท้อง หรือท้องมาน ร่วมกับอาการท้องบวม อาจทำให้เสียชีวิตได้ ผลกระทบที่เกิดจากการเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ หนึ่ง การทุกข์ทรมานทางร่างกายและจิตใจของผู้ป่วย สอง การสูญเสียทางเศรษฐกิจจากการเจ็บป่วย สาม การสูญเสียทรัพยากรมนุษย์จากการเสียชีวิต การตรวจหาไข่พยาธิใบไม้ตับในอุจจาระ ถ้าต้องการทราบว่าเราเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับหรือไม่ เราควรไปตรวจอุจจาระเพื่อหาไข่พยาธิใบไม้ตับที่ปะปนออกมากับอุจจาระที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน วิธีการรักษาโรคพยาธิใบไม้ตับ ยาที่ใช้รักษาโรคพยาธิใบไม้ตับคือ ยาพราซิเควนเทล เป็นยาที่ได้ผลที่สุด สรรพคุณของยา ใช้รักษาโรคพยาธิใบไม้ในตับและพยาธิตัวตืด ข้อควรระวัง ไม่ควรกินยาแล้วไปกินปลาดิบอีก เพราะการกินยาบ่อยครั้งนั้นส่งผลให้เกิดการอักเสบของท่อน้ำดีมากขึ้น และกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีเร็วขึ้น ไม่ควรซื้อยามาใช้เอง ควรใช้เมื่อแพทย์สั่งเท่านั้น วิธีป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับ หนึ่ง ประชาชนต้องตรวจอุจจาระและไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาเมื่อพบไข่พยาธิในอุจจาระเรียกว่ามาตรการการกำจัดแหล่งแพร่โรค สอง หลีกเลี่ยงหรือเลิกการบริโภคอาหารประเภทปลาดิบหรืออาหารที่เสี่ยงต่อการเกิดพยาธิใบไม้ตับเช่น ก้อยปลาดิบ ลาบปลาดิบ ส้มปลาดิบ ปลาจ่อมดิบ ปลาร้าดิบ เป็นต้น เรียกว่ามาตรการในการหยุดยั้งการเกิดโรค สาม ลดการแพร่กระจายของอุจจาระมิให้ลงสู่แหล่งน้ำ โดยการถ่ายอุจจาระลงในส้วม เรียกว่ามาตรการหยุดยั้งการแพร่โรค ความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคพยาธิใบไม้ตับ หนึ่ง เชื่อว่านานๆกินครั้งหนึ่งคงไม่เป็นไร สอง เชื่อว่าการกินเพียงเล็กน้อยคงไม่เป็นไร แต่การกินนานๆครั้งหนึ่ง หรือกินเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ตับได้ สาม เชื่อว่ามะนาวเป็นกรดทำให้พยาธิตายได้ สี่ เชื่อว่าแอลกอฮอล์จากเหล้าจะฆ่าพยาธิให้ตายได้ การบีบมะนาวใส่อาหารประเภทปลาดิบ หรือการกินเหล้าตามเข้าไป หลังจากการกินปลาดิบ ไม่สามารถทำให้ตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ตับตายได้ ต้องทำให้สุกด้วยความร้อน ห้า เชื่อว่ากินแล้วไปกินยาถ่ายพยาธิได้ การกินยาถ่ายพยาธิบ่อยครั้ง จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของท่อน้ำดีบ่อยขึ้น และทำให้เกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้เร็วขึ้น เชื่อว่าการกินปลาดิบแล้วทำให้มีกำลังวังชา การกินอาหารที่ปรุงสุกแล้วเป็นการกินที่ถูกสุขลักษณะ และมีสารอาหารครบถ้วน มากกว่าการกินดิบ เป็นไงบ้างครับทุกคน ข้อมูลเกี่ยวกับโรคพยาธิใบไม้ตับที่หมอได้ให้ความรู้ไป เข้าใจถึงสาเหตุต้นตอการเกิด การดูแลการรักษา การป้องกันกันหรือยังครับ ถ้ารู้แล้วเข้าใจแล้วเราก็ควรดูแลสุขภาพร่างกายของเรา และคนรอบข้างของเราให้ห่างไกลจากโรคกันนะครับ วันนี้หมอต้องไปแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ